ส
สวยแค่นี้
วยใส่ใส่เลย
10 seconds left.
ใส่สวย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 พอแล้ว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 
5 seconds left.
เอางั้นเลยเหรอ เย็ดเค
One Op 4 remaining.
ทีมเอาเรื่องอยู่วะ
จบ
Op 4 eliminated.
มันลง
Mission successful.
เย็ดเค เขาด้วยเขาด้วย
เจอละเจอตัวละ
โอ้เหี้ยหน้าเลยนี่หว่า เสียงตามหลังปะ ที่ไป ด้านหลัง <laughs> เติมกระสุน
One Op 4 remaining.
ปาดคอนะปาดคอเปิดตำแหน่ง
ไม่ได้ถ้ากูทุบมันไปทุบมันไม่ทัน damage
ไม่กูพูดเล่น
เอา เพื่อนไอ้เหี้ย
One friendly operator remaining.
โอ้คิดสั้นไอ้สัตว์
ซ้าย
A ใช่ไหมกูไป B ละ
Site A, site A.
มันไม่ได้มีเสียงมึง
Defuser is active. Protected at all costs.
กำลังไป
It's coming towards you.
มาละมาละมาละ
ไปละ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 
He coming.
ข้างหน้ามึงข้างหน้ามึง
จบ
สวย
สวย
Op 4 neutralized. Mission successful.
เออ
ตรงนี้เจาะตรงนี้เจาะระวังด้วย
ตรงห้องน้ำตัวหนึ่งตามกูมาตามกูมาตามกูมา
โอ้ยไปเลยไปเลย
ตัวหนึ่ง แต่ละลิเชียนตาย ต่อไปไปห้องอยู่บนเราไปฟิวกัน
เพราะว่าเสียงลิเชียนแถวนี้
ร้านนี้มานี่ได้ไหมบุรับกันนี่อ่ะ เออเอาเลย ทางเมื่อกี้ได้ปะดีเช่นตรงเมื่อกี้ได้ปะ
แป๊บหนึ่งนะ ขอตรงนี้ขอตรงนี้ตรง
โอ้ยมันเจาะไว้ยิงแต่มันไม่ยิง สงสัยมัน
ตายตัวหนึ่ง
อ้าวฮาร์บิเชียโดนทำลาย สุดป่วย
ตาย ตรงไซนู้นอยู่ไซนู้นหมดเลยที่เหลือ ไซนู้นหมดเลยเข้ามาแพนได้ไหม
Drop the defuser.
เอ้าอยู่นู่นบอม
นี่
แฟนตัวสองตัว
Op 4 last operator standing.
ตรงนี้ตรง
15 seconds left.
อยู่ใน ขวาซ้ายมือซ้ายขวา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 
The defuser has been recovered.
เข้าแพนเข้าแพน
เห็นละเจอตรงนั้นเห็นละเห็นตัวมันละ
Op 4 neutralized.
แต่ยิงไม่ได้วะเหี้ย
หัวใจกูไอสัตว์
ยังเหลืออีกตา
<laughs> ขัดใจลูกพี่ทุกอย่าง
มา
ไม่มีไฟฟ้าแต่เจาะ
ตามมา
มีไว้ไอ้เหี้ยแม่ตกใจ
ตาย
สวย
ตามกูมา
ลิเชียนใช่ไหม
ดิเชียนใช่ตามกูมาเราไปเอาคิลลี่ก่อนเราจะไม่บุกขึ้นบน ตรงไหน
เชี่ยไม่ตายลิเชียนโลสัต
ตรงไหน
หน้ากู ปิงสอง
เจอละเจอตัวละ จบ
โอเคสวย โอ้ยที่โดดมาเจอแม่งพอดีสัตว์
มีเสียงอะไร เจอคนตัวนึงเคฟอยู่กู เคฟโลมากมันจะปาดคอกูมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ไหนปาดคอใช่ไหมปาดคอ
มาหน่อยมาหน่อยมันปล่อยมันปล่อยมันปล่อยปล่อยนี่อยู่มุมอยู่มุม
กำลังไปกำลังไป
สวย
สวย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 ดึงกูดึงกูดึงเองกูดึงเองกูดึงเอง
ชูกูชูกู ฮู้
โอเคหมดแล้วตัวลมกูว่าหมดแล้วแหละ
ก็ไว้ใจทางอย่าวางใจใคร
มันลงสามตัวตามกูรอบตัว
โอ้ชิตตก
ตัดได้ตัวนึง
อุ้ยเชี่ย
Op 4 last stop
ลิงกันลิงสวย
ตรงไหนวะ
standing.
เอ้า
ข้างนอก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 ใช่ไหม
แค่ตรงไหน นอกใช่ไหม
ไอเซฟนะ เรียกจอดตีนเลยสัส
เหลือตัวเดียว มีต้นหอมมีต้นหอม
โอ้ยเฮียสวนเข้าหัวกูเข้ามาแล้วเดินเข้ามาแล้วเดินเข้ามาแล้ว
ใจเย็นใจเย็น นี่ผม
โอเค
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
4-0เล่นแม่งดิเฮีย
อะไรลงมา
เดินเข้ามาแล้วไอ้แม่งเอ้ย กูยิงสวนกับมันแม่งเข้า